สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดทกับพ่อแว่น มากินข้าวกันสองคน
กินลันจิ
อ่ะ กินลันจีกันสองคน พ่อ
อืม อะไรอ่ะ พอเป็นอาจจะพอเป็น花粉症นะ
เห็นไหม
花粉症ไม่สบายอ่ะ
ขอกินข้าว
โอ้ลำบากอ่ะที่ครับลูกสองคนผมไม่สบาย โอเคหมดหรือเปล่าเนี่ย โตเกียวหัว
ร้านก็เป็นสไตล์แบบโบราณโบราณเนาะ
ร้านทงคัตสึ ร้านทงคัตสึคนนิยมเยอะอยู่เต็มส
ใช่
ต้องรอคิวนะ
คนเยอะมากเลยค่ะที่นี่ก็เลยต้องมารอคิว ของแม่แหม่มมาแล้วค่ะ นี่นะ แม่แหม่มสั่งเมนู mix fry ค่ะ mix fry ก็คือของทอดรวม มีกุ้งด้วย อันนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหอยหรือเปล่านะ แล้วก็เดี๋ยวมา นี่ค่ะ มีมิโซะซุปด้วยว่าน่ากินจังเลย ว้าว กินนะคะก็จะบีบมะนาวนะ บีบมะนาวลงไป แล้วก็ใส่มัสตาร์ด แล้วก็ใส่ ใส่น้ำซอส โอเค
โอเค
พอพอละเยอะ ซอสอันไหน
そうนะใส่นิดหน่อยนะ
อ่าใส่นิดหน่อยก่อน โอเค ว้าของพ่อเป็นอะไร
あとお願いしてたのココーラお願いしますね。
อ๋อ ของพ่อเป็นหมูเหรอ นี่ค่ะ ของพ่อเป็นหมูแบบนี้นะ อุ้ย น่ากินมาก
はい、あ、そうですね。はい。ありがとうございます。はい。
อ่าวัน
三枚、ほら。
วันนี้แม่จะกินโค้กด้วยค่ะ อืม
อืม อืม อร่อยนะ ได้โปรมาแล้วนะ
<laughs> พ่อแว่น ไปทำงานแล้วก็ รีบกลับมาพาแม่กินตอนเที่ยงค่ะ
อืม
ไปเดทเดทกันสองคน
อืม
<laughs>
ขยันมากนะ
ขยันมากสิ ไปแปดโมงสิบเอ็ดโมงกลับ <laughs> กลับอย่างเร็ว นี่เป็นฮิเละ
อืม
น่าจะหอยนะ
อืม
พ่อเอากุ้งไหมเนี่ยแม่ให้กุ้ง
อืม อร่อยนะอืมจะน้องกันอร่อยนะ
อืม
อืมอร่อยนะ
อืมอร่อย ผักดองเขามีให้อร่อยดีฮะแก้เลี่ยน อืม แผ่นนี้น่าจะเป็น มันฝรั่งแบบไม่รู้เนาะ
อืม
อืมน่ากิน มันคืออะไรเอ่ย
น่าจะเมนจิカティメンチ。これだったよ。
เออเนาะน่าจะก็นั่นแหละเป็นมันฝรั่ง
うん。カップ麺コロッケ。
อืม อืมครีมเลยอ่ะ อืมอร่อย
うん。
อร่อยพ่อ
うん。
เป็นครีม
อร่อยนะ
อืม นี่ค่ะกินกันแบบอื้อหืออิ่มอร่อยมากอื้อหืออิ่มแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปเดินซื้อของต่อด้วยค่ะ <laughs>
ไม่ครับใครพวกเราก็อิ่มอิ่มอะไรตอนนี้
ไม่
อิ่มเต็มเต็มอยู่นะ
มารถแม่นะคะ มารถแม่แต่ว่าแม่ให้พ่อขับ เอาไปไม่เอาขี้เกียจขับ
โอ
อ่ะ
้ ถ้าแม่ครับเราก็กินกินเบียร์ได้
<laughs> พ่อนะคะบอกว่าถ้าแม่ขับนะ ถ้าแม่ขับนะคะพ่อจะกินเบียร์ค่ะ แม่แม่ไม่ให้พ่อกินเบียร์
ก็ไปนั่ง
<laughs> นี่ค่ะกลับมาบ้านแล้วค่ะ โนอาจรู้ว่าแม่แอบไปกินข้าวกับพ่อสองคน งอนเลย น้อยใจเหรอ <laughs> แก้มแดงเลยค่ะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยน้อยใจ